สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถกระบะเข้าใหม่สวยๆมาแนะนำค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก นะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ลูกค้าเจ้าของดูแลดีมากๆเลย โครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน ห้า กไก่รอเรือ สองศูนย์ห้าสี่ กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector นะคะ แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ ได้ติดกันชนนะคะ สีดำหล่อๆแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า อ่า บอกเลยนะคะ คันนี้ ภายในออปชั่นนะคะ จัดเต็มเลย ล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย โครงสร้างด้านในนะคะ รับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอน ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนนะคะ บันไดข้างสีดำนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ กระจกเดิมนะคะ โรงงานทุกบานเลย ที่แผงประตูด้านคนขับนะคะ มาพร้อมกระจกออโต้หนึ่งบานค่ะ ปรับพับกระจกไฟฟ้าด้านข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย อันนี้สามารถตั้งนะคะ เปิด เอ่อ เปิดปิดไฟสูงได้เลยนะคะ ลูกค้า เปิดถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ ไม่มีช้ำเลย มาพร้อมเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ยู เอส บี ค่ะ นี่ที่ฟางบอกนะคะ ติดตั้งเครื่องเสียงนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อ่า นี่เจ้าของเดิมเขาหุ้มมาให้นะคะ ลูกค้า หุ้มเพิ่มมาให้ เดี๋ยวถอดออกได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบเนาะ เพราะว่าเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ ที่เขาหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ด้านบนนะคะ ฝ้าเพดานด้านบนก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวฟางลองสตาร์ทเครื่องให้ดู ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนค่ะ แอร์เย็นๆเลยนะคะ แอร์เย็นมากๆเลย อ่า อันนี้ก็เป็น อ่า ปรับโหมดขับขี่นะคะ ลูกค้า Eco Mode แล้วก็ Power Mode ค่ะ นี่ไมล์นะคะ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กิโลเท่านั้นนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ อย่างที่ฟางแจ้งไปนะคะ รถบ้านมือเดียว ภายในแบบสภาพดีมากๆเลย สวยๆเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลย คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ กระจกพาร์ทเดิมโรงงานทุกบานค่ะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ หุ้มเบาะ เอ่อ หุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่เบาะเดิมจากโรงงานของเขาเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนไม่ชอบก็สามารถแจ้งได้นะคะ เอาออกได้ เลขคัสซีนะคะ ทุกอย่างตรงหมดนะคะ เลขเครื่องเลขคัสซีสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้หมดเลยนะคะ กระบะไลเนอร์นะคะ สวยๆเลยไม่มีช้ำเลยค่ะ สภาพดีมากๆ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจน ไฟท้ายนะคะ ใสๆเลย ได้เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะคะ ใสๆเลย เซ็นเซอร์นะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดสี่จุดนะคะ ติดตั้งที่กันชนมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สวยๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆนะ ใครที่ชื่นชอบกระบะนะคะ สี่ประตูสีแดงนะคะ บอกเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถบ้านมือเดียว คันนี้ได้รถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย เดี๋ยวปรับสภาพนะคะ ให้แล้วจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ คันหน้าไม่มีคดมีงอนะคะ นี่โครงสร้างเดิม รับประกันโครงสร้างนะคะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน หัวน็อตนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถูกไขหรือว่าขยับเลยนะคะ สีมาร์กจากโรงงานก็ยังคงติดอยู่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเบาๆนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ผ่อน แปดพัน บาทนะคะ ได้ สี่ ประตู ปี สองพันสิบหก นะคะ ไมล์หลักหมื่นแบบนี้ไปใช้เลยนะคะ และที่สำคัญสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้ว สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริง ได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับมาเช็คเครดิตได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ